เฮ้ยเมื่อคืนกูฝันแบบเดิมอีกแล้วว่ะ
ก็ตลอดอ่ะ กูเห็นมึงฝันไอ้พวกนี้ตลอด
แต่แม่งเหมือนจริงมากนะเว้ย
เอาไว้เรื่องเพ้อฝันบ้าบออะไรมึงเก็บไว้ก่อนได้ปะ ซัมเมอร์เนี้ยกูจะจัดหนักกระดินมาซะหน่อย
กูว่าแผนจะแกล้งอะไรดีนั่นน่ะ เราล้มเลิกไปก่อนไหม
จะบอกว่ามึงฝันมึงเพ้อเกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ
ถึงมันเป็นแค่ฝันแต่แม่งเหมือนจริงมากเลยนะมึง
มึงจะกลัวอะไรวะมันก็แค่ฝัน
คิดมากไหนทิม ก็แค่ฝัน
อินมึงอยู่ไหนวะ
เลิกแกล้งพวกกูได้แล้ว
กูบอกแล้วไงว่าเลิกทำบอกแล้วฝันกูมันเป็นจริง
แล้วใครจะรู้ว่าฝันมึงเสือกเป็นจริง
ถ้ามึงบอกว่าสิ่งที่มึงฝันเป็นความจริงงั้นมึงรีบนอนรีบฝันแล้วดูว่าดินมันอยู่ไหน
แจนทีมฝันอีกแล้ว
แล้วที่ทิมบอกแจนว่าทิมฝันอีกครั้ง ทิมฝันถึงใคร
แจนอย่าเพิ่งกลัวนะ
ทิมฝันถึงแจนเหรอ
ไอ้ทิมกูถามมึงตรงๆนะถ้ามึงเห็นกูเป็นเพื่อน ช่วยบอกพวกกูหน่อยได้ไหม ว่าไปเจออะไรมา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับมึงตอนนี้วะ
ขอโทษนะครับมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า